โอ้ยไม่มีภาพจ้า
โอ้โห
โคตรเสีย
โอ้โหโดนสวนหนึ่งศูนย์ครับ
โกโกโก
โอ้โหโดนสวนอีกแล้ว เลือดน้อยอ่ะโดนลำ
โอ้โดนล
เดี๋ยวรอให้เน็ตมึงดีก่อนเถอะ
โดน
โดน
วิ่งไปสาม
แล้วตอนนี้พี่หาคนแทนในเล็กยัง
ก็โจลีนไงกูบอกไปแล้วไง
โจลีนไง
อ๋อเออพี่รู้ความไม่ได้พี่เกี่ยว
หรอก มึงอ่ะ
โจลีนแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ชื่อชาเย็นเดี๋ยวน้องมันดูก่อนมันมันติดเรียน
ไม่บอกมันไปละ ไอชาเย็นเหมือนไอ้ตั้มจะไม่ให้ออกสล็อตนะ
เออแต่ว่ามันไม่ถ้ามันไม่ไหวมันก็มันจะออกไง
เออแต่มันก็ต้อง
อืมถ้ามันเหนื่อยมันก็
ไอชาเย็น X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  กันนะ
เออใช่
ใช่เห็นตัวชุบปะนะ
เออ
เฮ้ย
โดยชุบ
มันเล่น
มันมัน
จุย
ดี
ตึงนะไอชาเย็นอ่ะ
ซี่เหรอ แต่มันเล่นดีจริงผมพูดผมพูดจริงๆเลย
ตัวชุบอะ
อืมมันคอไฟด้วยแหละถ้าแบบ
ไม่มีใครชุบ
เล่นเล่น
เรียกอืม
ดีเท่าจะลุงแล้ว
อืม
จะลุงอะตัวชุบของจริง
หนูไม่ไม่ดูโจลีนโจลีนนะโหดนะเกม
โจลีน่ะตัว
โจ
ชุบก็
ล้วงเลย
ลินโหด
โหด
นะคิม
โจลินโหดโหดโหด
ใช่โจลิงนี่คือแบบล้วงแบบทะลุไปเอาศพเพื่อนตลอดอะหลังไฟแบบล้วงตลอดแล้วก็รอดตลอด
ก็เล่นกับมันอะ เมื่อวานไปเล่นกับไดมอนด์เฮดมึงไม่ได้ยินเหรอว่าคิงโจลีนอ่ะเขาบัฟกันคิงโจลีนอะ
โจลิงมันเล่นเล่นมีดทิกมงทิกใหม่เป็นหมดแล้วใช่ป่ะคิวคิม
ใช่ใช่เป็นหมดเลย
อืม
ไอ้ล็อกไหนมึงลองไปลองของดิ
มาดิ
เอ้ามึงแพ้โดนนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ผมไม่เชื่อหรอกไม่ไหวกับไอ้ล็อกทำไง
ได
จริง้
ได้เดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้กัน
เออเดี๋ยวกูโทรเรียกมันดิไอโจลีนไปนอนยัง
เลยไปโทรเรียกมาเลยโทรเรียกมาเลยมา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 
อ่าเราเรียกเดี๋ยวก็อยากเห็นมาเออมามาไอ้มึง
เออได้
ล็อก
ไม้มีดอย่างละสามวินมือ
ล็อก
โอ้ย
เหมือน
อ่ะ
อย่าเว้ย
เพนอ่ะไม้มีด
ล็อกล็อกอย่าเว้ย
แต่โจลีนมันเป็นประชาชนไงมันปั๊มเพลง
เชื่อดิ
ไม่วอร์โซนเลยไหมล่ะ
เออ
ล็อกอย่าเว้ยเชื่อดิเชื่อพี่
อ่า
กูไปนอนละ
ดิล็อก
เออไปนอนเดี๋ยวง่วงว่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่หรอก
ทำไมมันมันตึงหายเหรอพี่แต่ผมก็มั่นใจนะในวงการเดิมพัน
อ่าไม่
ผู้หญิงอ่ะก็ตึง
อ่ะผมก็เบอร์ต้นๆนะพี่
เออถามว่าตึงไหม
ล็อก
โจลีนนอนยังเอ้ยจะไปนอนยังเนี่ย
ล็อกเชื่อพี่เถอะล็อกเชื่อพี่เถอะ
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ไม่มันคือมันเกินไปเว้ยคือพี่จะมองผม
บอกบอกให้โจลินไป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 
เฮ้ยมัน
ใช่ไหม
นู่นดิ
โทรมาหา
อวยเกินไปเว้ยมันอวยเกินไปเว้ย
อ่าเออเอออยาก
ไปไป เอ่อไปวอร์
ไม่แต่ผมไม่เล่น
เออ
โซนได้ปะ
ผมไม่เล่นผมไม่เล่นผมไม่เล่น
เอา ไอ้ล็อก
เอางี้ มาเดี๋ยวผม test เองผมขอ test ไม้
อ่าได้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 
ขอ test ไม้ได้ไหม
เอามีดเอามีดเอามีด
ไปไปไปเจอพี่วอร์โซน
มีดไม่เล่นไม่เป็นมีดผมเล่นไม่เป็น
ไปไปกันเลยดีกว่าว่าเดี๋ยวผม
อะ อะไรอ่ะไปดิปะ
เอาไม้ได้ไหมล่ะ
ข้าวไป
มา
มาดิปะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นี่เอาไปลองกับมันมา
อันนี้คือคือกลัวกลัวแพ้ใช่ไหมไม้
โอ๊ยจะแทงเมียทำไมเนี่ย
โอ้โห ดูดิไม่ไม่ถามสักคำเลยเว้ย
นี่ฟังนะ
เอ้ย
ให้พี่
ไอพี่บอกวอร์โซนไหม
ให้
มาเข้ามาดิพวกกูกำลังไป test คน
ให้ให้พี่ให้พี่แทงให้พี่ให้คนอื่นแทงพี่แทงพอดีกว่าเมียพี่อ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนรถนะพี่รถคันนี้มันช้าว่ะ
โอ้โหโคตรไม่เอาคนอื่นเขาใช้เขาทำงานอยู
เอ้ ยให้เขาทำงานดำให้เขาทำงานให้เขาทำงานให้เขาทำงาน
่
เนี่ย
ช่วงนี้เขา
ไอ้ล็อก
เออ
กำลัง
ไม่รู้ความเลย
ช่วงนี้เขากำลังบุ
มึงจะหิวรถแรงไปไหน
ห่วยโคตรดูถูกรถกูเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูอุตส่าห์ไปซื้อมาวันเนี้ย
รถสนิมเกาะชิบหายเลยมึงดู
โอ้ยดูถูกอิมเนี่ย
อุตส่าห์แต่งเต็มเลยนะเนี่ย เออพี่ผมอยากรู้มันแต่งรถได้ไหมวะเมืองเนี้ยผมไม่เคยแต่งรถเอ้ยไม่ใช่ไม่เคยแต่งเครื่องยนต์รถเลยแต่งเต็มเนี่ย
แต่งได้
อ่าก็มึงซื้อแต่รถมือสองไง
เออใช่
โอ้โห
ผมไม่เคยมีปัญญาซื้อรถมือหนึ่งไง
เฮียจนเลยขับรถมือสองทุเรศ
โอ้ดูสภาพกูมีไทยคานอ่ะสภาพมึงยังขับ
แป๊ก
อา สามสองโง่ๆน่ะ
อะ
เออ
จนเนอะไอ้เหี้ย
จริงๆเขาไม่บอกอะไรเลยเหรอ
อะไรนะ
คืออะ
อะไรก่อน
แต่
แล้ว
ฮัลโหล
ดูเพื่อนดูเพื่อนกู
ได้เวลาผมเทสไม้ละ
ฮัลโหลครับ
มีเพื่อนกูคนหนึ่งอ่ะ
ครับพี่ว่าไงครับพี่
ฮัลโหลโก
เสียเงินจากปืนบอกสี่ไปจะร้อย
เกไดยินไหมพี่
แป๊บแป๊บนะ
ล้านแล้วแต่ขับแค่บีเอฟอะ
เสียงนี้มันดังหรือเสียงอะไรเนี่ยเบาวะ
<laughs>
ได้ยินไหมโกได้ยินพี่ไหม
ได้ยิน
เดี๋ยวเองเมื่อกี้ผมไปอาบน้ำมาพี่
ได้ยินพี่ได้ยิน
ครับเสียงโกมันเบาอ่ะ
ไอพี่ได้ยินไหมนะ
ว่าว่าไงครับพี่ผมไปอาบน้ำมาพี่ชาย
ไม่ใช่เสียงมึงไงโก
อ๋อไปอาบน้ำมาเหรอ
ครับผม
ไม่พี่
ผมยังไม่ได้อาบเลย
พี่พี่จะถามว่า ช่วงนี้ไอฮิ
แล้วไอ้ล็อกมึงมาจอดได้ตรงนี้
ฮิฮิโรชิมันได้ทำยากับเราไหมอ่ะพี่เห็นมันเอามาเล่นแบบนะ
เอาก็ให้พี่เก็ตเก็บไง
เอาจริงไหมพี่
เออ
ผม ผมช่วงนี้มันไม่ได้ซื้อเลยพี่ช่วงเนี้ย
ใช่เหรอมันมีเล่นได้ไงวะ
ได้ไง
ตอแหลนะพี่เกตหรือว่าหรือมันมาซื้อแล้วว่าผมไม่ค่อยได้ดูมั้งหรือว่า
เขาตุนไว้ประมาณหกร้อยขวด
ไม่แน่ผมต้อง recheck น้องอีกทีอะพี่ว่าล่าสุดซื้อเมื่อไหร่อะพี่เกต
อ๋อ
ใช่
ได้ได้ครับ
แต่มันซื้อที่มันซื้อเยอะพี่มันซื้อที่แบบสองร้อยชุดอะไรเงี้ยพี่
ได้ได้ได้อันนี้แอบเมียเล่นเหรอ
เปล่าพี่มันมันดึกแล้วครับพี่ชาย
อ๋อ เดี๋ยวก็โดนหรอกแบบเสียงดังๆเข้าไมค์อ่ะ
พี่เกตเนี่ยโต๊ะคนโต๊ะบาร์ว่าไง
โอเคน้องโอเคครับครับ
พี่พี่พี่เกต
พี่เกตคนโต๊ะบาร์
พรุ่งพรุ่ง
พี่เกตว่าไง
ว่าไงพี่
นี้สู้ๆพรุ่งนี้สู้ๆเดี๋ยวพี่ไปไปดู
ครับพรุ่งนี้เชียร์อะไรรัก
ลายลักษณ์แน่นอนน้อง
แหมบอกโกไรรักพอไปอยู่กับคิมก็บอกเชียร์ลูกอยู่แล้วลูกชาย
เอ้ย เอามันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ปะล่ะก็ให้กำลังใจสองฝั่งไงน้อง
ครับแล้วแล้วคลิปผมมีไหมพี่สรุป
เตเตเตคนนี้เหมือนเหมือนไอดาปะ
โอ้พี่ พี่ออกพี่ไปงัดมาออกบาเรียวกับฟอนต์สองอันอะแต่ไม่ออกกิฟต์ให้เราเลยว่ะ
โอ้งอมโอเคครับพี่ชาย
เออ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับพี่
เออเหมือนในดาแต่ <laughs> แต่ไม่ใช่ไงปะ ไหนอะไหนอะไหน
เดี๋ยวรอมันเข้านี่ไงนี่ไงอยู่นี่โจลินอยู่นี่
มามานี่ไงโจลินนะโจลินมาโจลินมาโจลินมานี่เลย
ไอโกโกนี่โจลินอยู่นี่
มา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 เดี๋ยว test ไม้เองมา
อ่ะมีด
โจลินลองลองมีดกับ
มีดมีดไม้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 
มีไม้อะไรมีดไม่เล่นไม่เป็นเว้ย
อะไรไอ้โกกลัวเหรอไอ้เหี้ยไอ้โกกลัว
โอ้โหกลัวไอ้
เอาไม่กลัว
คิม
เหี้ยโหล
ไม่กลัวมามา
คิมไอ้โกไอ้กลัวเว้ย
ไอ้โกกลัว
ไม่กลัวไม่
ตอน test ผมเข้าพี่โกก็ test แต่โดนยับเลยนะ
เดี๋ยวผมมา
เออ
แบบนี้
ผมไปเอาข้าวแป๊บหนึ่งนะมีเดี๋ยวมา
ได้ได้ครับ
ครับโลครับ
เอามามาอ่
มั่นใจว่าไม่แพ้
กินข้าวเลยตอนนี้เนี่ย
าก็รู้อ่ะเนอะ
ไอ้มีหมุนเหรอหมุนเหรอโดนดิ
โอ้โ
โอ้ย
ไม่มีภาพจ้า
ห
โคเสีย
โอ้โหโดนสวนหนึ่งศูนย์ครับโอ้
โกโกโก
ยังไงเนี่ยโอ้
โหยังไงนะ
เอ้ยอะไรอะ damage ยังไม่เข้ากูกูโดนแทงตายได้ไง
แบบนี้แบบนี้โดน โดนผู้หญิงดูบ่อยๆนะบอกไว้ก่อนนะ
หัวร้อนเลย ไอ้โกหัวร้อนนะ
แบบนี้โดนผู้หญิงดูบ่อยๆนะบอกไว้ก่อนนะ ตัวนะอ้าวโดนทิกใหม่เอ้า
เอ้าหืมเลือด
อะไรเป็นอะไรอ้วนไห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 น
อ่าหนึ่งเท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 ่า
ก็ไม่สุดเลยมา
เฮ้ย
โหลไอ้น้องน้องหัวเทาอ่ะหนึ่งหนึ่งมิดปะ
เสือก
โอ้โหโดนสวนอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย
อะไรเนี่ยปล่อยคลิกขวาทำไมเฮ้ยโอ้โหสองหนึ่งสองหนึ่ง
เรื่องมันไม่มีเว้ยเรื่องมันไม่มีเว้ย
พวกชอบบูนมั่วมันก็อย่างเงี้ย พวกลากไปซั่วไม่มีทิศไม่มีทาง
สองหนึ่ง
ใช่
เนี่ยปัญญาอ่อน
พี่เกตผมเจอบุคคลปากดีหนึ่งอัตรา
โอ้โหสามหนึ่ง ฮัลโหลสามหนึ่งนะโกสามหนึ่งพี่นับอยู่นะโก
โจลีนอ่อนอ่อนให้น้องพี่หน่อยได้เปล่า
<laughs> ไอ้โก
เอาเอาของไม้เลยดีกว่าเสียเวลา
โอ้โห เอาเอาเอาไม้เอาอย่างละสามเป็นแต่ได้เอาไม้ไม้ไม้มามา
โอ้โห ไอโจลีนมันตีไม้ไปสองทีแล้วนะ
อืม
มันอยากได้ไม้อยู่ อันนี้ผิดจังหวะไปนิด
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นับให้แต่เมื่อกี้มีดโดนนะ <laughs> เพื่อนเราอ่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ โอ้โห
โอ้โหมุมร้อย
มุมลอยโอ้สองศูนย์โดน
พี่เจริญคอมเมนต์คอมเมนต์มีดเนี่ยพี่เจริญเมนต์มีดเนี่ย
ปักนี้ เอา ไอคินไปไหนแล้วไปนอนแล้วเหรอ
ใช่พี่คีไปนอนตั้งแต่ดับเสร็จแล้วไปออกงานมาไม่ได้คิดมันไปออกงานมาไปล่ำมา
รับเลย
<laughs> มันไปขี่ม้ามา
มัน มันใช้ท่านั้นเหรอ
ใช่จ่าจ่าจ่าเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
สองหนึ่ง
เอาวันนะ
ใครร้องไอคินร้องหรือเมียมันร้อง
เฮ้ยพี่ไม่รู้
เออแก๊งอะไรเล่นนะสีดำสีน้ำเงินอะ
ครับว่าไงครับ
ไปแล้วเหรอ
อะอะไรนะครับ ได้ครับได้ครับ
น้าอากับพวกไอ้บอยป่ะ ใช่ป่ะ
อ่าใช่เหรอ ไปดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
สกอร์เท่าไหร่เหรอพี่
ไอ้มีดโดนไปสามหนึ่ง
ไอ้โกโดนมีดนะ
อันนี้คือสามสามหนึ่งเหมือนกัน
จบขอแก้มานะสามหนึ่งเหมือนกั้น
โอ อา
หรือเราต้องสองสองไหมพี่สองสองไหม
ไม่ไม่
มามาสองสองไหม
ไอไอล็อกไปโชว์ไปมีดปะหนึ่งหนึ่ง
ไอ้โกมึงเล่นมีดไม่เป็นได้ไงมึงยังชนะพี่เกตเลย
อ่า แต่หนึ่งหนึ่งมีดผมก็กลางนะ
เอาจริงๆผมทำติ๊กใหม่ไม่เป็นผมทำติ๊กใหม่ไม่เป็นพี่
เอออาโจรินมีดมีดมีดกับนี่ดิมีดแบบว่ามีดกับไอ้ล็อกดิโจริน
มาโคไงน้อง
ไป มาไอโจริน
หนึ่งหนึ่งมีดผมกลางนะพี่พี่จะให้ผมโดนตบฟรีหรือเปล่า
เออไม่โดนหรอกเนี่ยแหละ
อยากให้ผมอายฟรีหรือเปล่า
ไม่อายเชื่อโอ้
ไอ้ล็อกโดนสามศูนย์แน่นอนเลย
ไอ้ล็อกไอ้ล็อกใจเย็นกู
ตัวลำจัดเลยดูดิ
เออเอา
ดูดิดูดิ
เอาเอา
เอา
เอาตัวลำจัดเลยดู
เอายืนนิ่งไงวะ
แต่ตัวแม่งล้ำแต่โอ้โห
ดูดิ
มันเปิดปิงเลยนี่หว่า
ตัว ตัวมันไม่ไม่ไม่มันล้ำเมื่อกี้มันบูทเรามาทีนึงไง
ดูดิ ตัวมันลำจัดเลย ดูดิ
ไปกดดูอนิเมะนะแต่ว่าไอโจลีนตาย damage นะอันนี้
ครับ
เฮ้ยเอา
ไอ้ล็อกไม่น่าไหวพี่
เตวิ่งไป
โจลินมันโหด กูยังไม่กล้าลองเลยกูแพ้แน่เลยกูลองกับโจลินเนี่ยไม่เอาอ่ะ
บอกบอกแล้วโหดจริง
ยากกว่าพี่
ไม่เอาอ่ะ
มีดเขาตึงจริงเลยแหละ
มันโหดจริงมันโหดจริง
ไม่เอาอ่ะ
มีดเขาของจริงเลย
กูบอกแล้วว่าคิงโจลีนอันนี้ กูก็โหด
ไอ้ล็อกแจกไฮไลท์ ไอ้ล็อกแจก
คุยกันเอ้ย
ไอ้ล็อกแจกไฮไลท์
คุยเอา
ปั๊มยาไม่พัก <laughs> เอายังไงเอา แทงบล็อกไว้หนึ่งทีสวนเลือดน้อยอะโดนลำ
โอ้โดนลำ
ตัวยืน
โอ้โห สองศูนย์อะ
ไอ้ไอ้มึงไปเล้ามึงไปเล้าดิเล้ามันดิ ฮัลโหลสองศูนย์นะสองศูนย์นะล้อสองศูนย์นะ
ครับ
สกอร์ไข่ไม่น่าไหวนะเพื่อน
<laughs> เพื่อนเรา เดี๋ยวก่อนโจลินมันอยู่กับพี่เนี่ยตอนนั้นอะแล้วมันแบบโหชุบโหดอะ
โดนนะ
เล่นกันมาโหด ตัวล้วง
แฮช
แต่หมาตอนนี้ผมว่าผมน่าลานเงินไปว่ะพี่ น่าตีผมแตกยากหน่อย
เดี๋ยวรอให้เน็ตมึงดีก่อนเถอะ
โดน
โดนอ่ะเฮ้ยสามคนไอ้ไอ้ล็อกไปดิล็อกไปดิ
สามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์
ไอ้ล็อกเพื่อนอายเขาจัดเลยเพื่อน
แล้วยังไงเนี่ย
แล้วหนึ่งหนึ่งมีไม่เก่งไม้ได้นะแต่
อ่ะ อ่ะ
มามา
ไม้ได้มา
เอาไม้ต่อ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 เอาต่อเป็นไม้ต่อเออ
มาแก้แก้ ไม่ไม่ ไม้ก็ต้องสามศูนย์นะไม้ต้องสามศูนย์นะต้องแก้คืนสามศูนย์นะ
เออ มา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 
ไม้โจลินก็เล่นเป็นนะพี่ไม่ใช่เล่นไม่เป็นนะ
เดี๋ยวดีนะนะ
มันเก่งทั้งคู่แหละ
เออไม้โจลินก็เล่นเป็นนะเล่นได้อยู่นะ
แต่มีดจะตึงกว่า
เล่นเป็นอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่อ่ะ แต่แต่เราจะเป็นไก่ให้เขาตีไว้นะ ตายอุ้ย
โดน
เฮ้ย
อุ้ย
ไงมีดเป็นไงบ้างปะ
ไม่ไหวโดนไปสามศูนย์
ไอ้สองคนนี้โดนนี่ ไอ้ล็อกสามศูนย์ไอ้โกสามหนึ่ง
มีตึง แบบยังไง ยังไง
โอ้ยดีคนนี้ไม่ไหวเหรอทั้งคู่เลยเหรอ
เอาเอามี
พี่โดนดูบ่อยๆนะแบบเนี้ย
เอาวะ
มีแล้วมึงไหวไหมไหนมึงเราไปหนึ่งหนึ่งมีดดิ
มีครับพี่เจริญเหรอได้ผมว่าหัวตระกูลดูบ่อย
ไหนมีดมึงโชว์มีดกับไอ้โจลีนหน่อย
ๆผมมารุ่นใหญ่
ต้องให้ผมโชว์ให้ป๋าดูป่ะฮะ
อืมลูกกูแดกอะไรวะเนี่ย
เอากินข้าวกินข้าวข้าว
ข้าวอะไรน่ะ
ไอ้คิมเขากินโอมากาเสะพี่ตอนเนี้ย
ข้าวผัด ข้าวผัดหมู
<laughs> โอมากาเสะ
แดกตอนนี้เอามากาเซ่
<laughs> จ้างเชฟมาอยู่ที่
ร้านไหนมันจะเปิดก่อน
เฮ้ย
บ้าน
ใช่ป่ะ
ไอ้ล็อกแก้คืนสามศูนย์นะ
โอ้ ยเอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ย
คือพี่
เย็ดเย็ดเท่จัดเลยปั๊มยาต่อหน้าด้วยเย็ดแอคยินแอคจัดเลยนี่นี่หล่อจัด
คือหล่ออะ ชนะผู้หญิงวีนึงคือหล่อจัดเลย
เอาไอ้มี่เวลาเวลาแพ้เสียไม่ได้เวน
เสียดิโคตรเสีย
เนอ
โอ้โหโดน
โอ้โ
จบ
โอ้โหแบบนี้เละ
ห มีทอนนะแบบนี้มีทอนนะไม่เห็นนะ
โอ้โห
โอ้โหสองเท่ายังไงอะ
โอ้พี่โกแบบนี้เคมด่วนเลยเคมด่วนเลยพี่โก
ฮะ โก โก โก
พี่โก
ยังกากเลย
เคมด่วน ส่งเคมด่วนแบบนี้
โอ้โห
เคมด่วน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 เลยโหพี่พี่พี่เคมด่วนแบบนี้
แค่ลองเฉยๆ
โจลีนโหดเก
พี่เก็ตส่งเคมเลย
กูทำไม่
ิน
ฟังนะกูแค่ลองเฉยๆกูทำท่าเดิมสามรอบเฉยๆว่าเขาจะตีโดนไหม
เฮีย
เออเขาแค่ test เฉยๆโอ
ใช่ใช่
โอ้ร้อง
้แค่ test
เอ้า
หนึ่งหนึ่งไม่เก่งดูอ่ะ
เออ
อ่ะงั้นสองสองได้นะจิ้มคู่มาได้เลยนะ
อ่าสองสองสองอ่ะ
ไอมี่
อ่ะให้ผมอยู่พี่จุลีนเอาไหม
มา
เอา
ได้
มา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 
ไหมผมอยู่กับพี่จุลีนไหม
อ่า
ได้
มาเด
เอาสามวินนะอย่างละสามวินอ่ะกูขอดูนะว่าใครฟรี
มึงเล่นไม้เลยขอดูดิ
เอางี้คิมคิมเอาคิมกินข้าวอยู่นี่หว่า
อย่าพูดที่นี่ร้องกูปี
อ่าปะ
คิมไปนู่นไหมคิมไปนู่นไหมเดี๋ยวป้าไปฝั่งนู้นเอาไหม
โห
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
หนึ่งรักอะไร
อ่า
เดี๋ยว
แป๊บนึง
ไม่ได้หรอครับ
มีเป็น
ได้ได้
พี่
กรรมการให้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มีไม่เล่นอะไรเลยมีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อง หมายกู
มามาสองสองสองนะ
ดีเอาดีๆเอาดี
มา สองสองนะมา
เฮ้ยทำทำไมมันค้างวะ
มา มา
เพลงโจลินมันเก่งจริงนะ
อังเอ้ย
วันนี้มันเล่นมีดกับเขาเอ้ยเล่นเล่นเล่นตรงซ้อมไฟอะ ไฟกับเจเคอะ
อืม
ชุบร้อยนะโจลินอะ
ทางบอก
อุ้ยโอ้ ไอ้โกสวยนะอุ้ย
ตัวลำ
ทำไมเขาเห็นท่ามันยืนย่ำเท้า
มันลำมันลำมันลำลำสมไง โอ้โห
โอ้
<coughs> เหมือนจะโดนว่ะ ไอฟิล์มมาใครอ่ะ
เฟรมเฟรม
มาคน
ครับผม
มาคนเดียวมาคนเดียว
เหรอ
ไอติมมาไปยัง
ไปกันหมดแล้ว
ตอน ตอนนี้ยังรอจบ story ก่อนก็ได้แล้วเราค่อยมาติดต่อ
งั้นพรุ่งนี้แล้วกัน
ทำไมพี่
อันนี้ใครอ่ะขอเข้าแก๊งเหรอ
แดนกลางครับ
ให้ตังค์ไปแบ่งกัน
แดนกลางครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เพิ่งจบไอ้รอบรวมมาไม่รู้ว่าไม่
ชื่อเพกาซัส
เพกาซัสต่อบินได้ปะ
เจออยู่ที่เบลล่างไม่รู้ไปยัง
เอ็งเก่งอาวุธแหละ
ไม้ครับไม้
อุ้ยโดนคอน
ไหน
มี
เดียวนะ
เอ็งเอ็งคิดว่าเอ็งสู้ป่าไม่ได้ป่ะ
เออเองมีไม้ปะ
ไม่มีพี่เพิ่งมาเลยพี่
เอา โอ้โห
อ๋อ
เพิ่งมาเองเข้าแก๊งไปเอง
ให้น้องขึ้นก่อนนะ
เองจะทำอะไรแล้วเองจะเอาหมัดไปสู้กับเขาไงน้องเลย
ก็มาติดต่อให้ก่อนนะพี่
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนใช่ปะล่ะ โอ้โหโดนดีกว่า
อ่ามีมีดกับไม้เมื่อไหร่แล้วเอ็งเอ็งค่อยมาคุยก็ได้
เมื่อกี้คอนเนลได้แบงค์เมื่อกี้คอนเนลได้
ใช่เหรอนั้นก็สองหนึ่ง
ใช่ใช่สอง
ตมแล้วพี่ตุเกียมันไม่รับ
ใครเต็มอ่ะ
เออไม่เป็นไรงั้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ มันตีกันเองแล้ว
รู้แล้วแม่งบอลทินแพ้ไฟเพราะยาแน่เลยแม่ง
ฮะมันเทนโดนเหรอ
ทำไมอะวันนี้ไม่ได้ซื้อเราเหรอ
ยาแม่งหมดไงเราแม่งไม่ยังไม่ได้ขาไงเพิ่ง
อ้าว
ก็กูบอกว่าให้มันขายให้ห้าสิบไง
ขาเสร็จ
เอาแล้วเขา
บอกไอ้ติ่มไปแล้ว
เขาไม่มีเหรอบีทีอ่ะ
หมดแล้วมั้ง
วันนี้มันมาขอซื้อร้อยชุดแต่เขาบอกว่า
แคปของเราไม่พอ
บอกว่ารอก่อน
เออแล้วไงต่อ
มันไม่มีของมาไงเข้าใจไหมแล้วเราอะตอนเนี้ยแคปมันก็สภาพของเรามันก็ยังใช้วันต่อวันอยู่
อืม อืม
เออเดี๋ยวรอแคปพรุ่งนี้ เขาก็เลยบอกว่าไอติมขายห้าสิบก่อนได้ไหมแต่ก็ไม่รู้มันขายไปหรือเปล่า
แล้วมีป่ะที่บ้านมีป่ะล่ะ
ทำแล้วทำแล้วทำของเพิ่งทำของพี่คิมของบีทีเสร็จนั่นแหละ
อ๋อนั่นก็เหรอแล้วติดต่อเขาไป
อืม
สี่ห้าร้อยสี่ห้าร้อยชุดแล้วเนี่ย
ยังอ่ะ ติดต่อบีทีไปยัง
ติด ไปแล้วพี่เขายังน่าจะตอมอหนีไปหมดแล้วมั้ง
อืมเออ ขายในลูกค้าเราสองคนเลยเขามียาสู้กันเราก็ดีใจด้วย
ตอนแรกมันตอนแรกเราไม่มีแคปไงแต่เขาจะเอาแคปมาให้แต่มันติด story เขาเทรดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
เพราะเพราะว่าหมอ
เดี๋ยวดูนะว่าจะโดน
เนี่ย
ตำรวจมันเข้าครบ
สวนวะ
เอาเดี๋ยวเอออ๋อ
แล้วตอน
ยังไง ยังไง
ฮึบ
ยังไงล็อกโดนโด
นี่ไงกูว่าละ
นเรียบร้อย สามวินแล้วเนี่ย ฮัลโหลสามหนึ่งแล้วเนี่ย สามหนึ่งแล้วเนี่ยสามหนึ่งแล้วเนี่ย
อ๋อ เล่นห้าวินไม่ใช่หรอ
อ๋อห้าวินเหรอโอเค
อ่ะ
โอ้โห
ไม้สัตว์ไอตัวน้อยคอนนิว
โอ้โหโดนอีกแล้วฟรีหนึ่ง
<laughs>
ตัวเอ็มมันลำตลอดเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยอยากได้ตัวฟ้าๆนี่ว่ะตัวเอง โอเค
คิดเวลาคนอยากได้ต้องทำไงอ่ะ เอาแล้วหนึ่งหนึ่งไม้ปั๊บ
โดนนะ
โดน
โดนวะ
โดน
ไอ้โกไอ้ล็อกเกิดเกิดรอแล้วอ่ะ
โอ้โหเกือบอีกทีหนึ่ง
มาแล้วครับปะ
อืม
มาแล้ว
แต่ก็ซื้อเดี๋ยว
<laughs>
หรือหรืออันนี้อยากลองอยากลองอีกคนหนึ่งเหรอ
อยากลองกับใครเหรอ
อยากอยากลองกับพ่อเหรอ มามามา
อะไรมีดมีดหรือไม้
มีดได้มีดได้ไม้ได้มาอย่างห้าวิมา
ถ้ามีดป้าหมดสิทธิ์นะบอกไว้ก่อน
เออ
ป้าแทงผมไปเมื่อกี้ผมเปิดไปปัดเกาะ
โอเวอร์มีมีคนชื่อมอส ยู เอฟ มาได้วยเหรอ มันช่วยเหรอ
ช่วยอะไรป้า
คนชื่อมอสอะมอสมอส ยู เอฟ อะ
มอสมันเล่นมันอยู่แก๊งนี้ตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรออ่ะคนไหนที่มันไปนะชื่ออะไรนะ
คนไหนที่ไปคือ
ที่เก่งๆอ่ะมีดเก่งๆอ่ะที่มันไปเยอะ
ไปไหนไป อ๋อไอ ไอชื่ออะไรวะไอไอตีฟสตีเว่นอะ
อ๋อเออสตีเวน
ตัวเอง
ครับเต็งนับให้หน่อยอ่ะ
เรื่องนั้นน่ะน่าจะคุยกับลูกด้วยนะ
เออเดี๋ยว
เรื่องเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออ ได้ได้
พลาดเมื่อกี้ปาพลาดใช่